ไปเบิง กลุ่มวิสาหกิจต่างๆนะครับในแต่ละจังหวัดนะครับที่ตอนนี้ก็เร่งในการที่จะการทอผ้า
ครับ
นะครับทั้งผ้าไหมผ้าฝ้ายนะครับต้องบอกว่าเป็นลายใหม่นะครับที่ต้องหลายพื้นที่กำลังเร่งในการทอนั่นคืออยู่นะครับนั่นคือลายพระราชทานลายดอกรักราชกัญญานั่นเองนะครับจะไปเบิงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับพร้อมภาคีเครือข่ายครับโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ลงนะครับลงพื้นที่ให้กำลังใจสร้างท่อลายพระราชทานนะครับพร้อมทั้งมีการสร้างภูมิปัญญาไทยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนครับโดยนายทรงพลใจกรีมครับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและกับผู้นำกลุ่มองค์กรต่างๆนะครับได้เดินทางนะครับเพื่อติดตามเยี่ยมเยือนและให้กำลังใจสนับสนุนสร้างท่อผ้าลายพระราชทานลายดอกรักราชกัญญาอยู่ที่ชุมชนบ้านตาหยวกตำบลทุ่งหลวงอำเภอสุวรรณภูมิซึ่งประกอบไปด้วยสามกลุ่มครับกลุ่มแรกคือกลุ่มท่อผ้าไหมบ้านตาหยวกหมู่ที่สิบห้าตำบลทุ่งหลวงครับโดยมีนางสำเนียงผู้สะคู่นะครับประธานกลุ่มนะครับกลุ่มที่สองคือกลุ่ม ลันลาลินไทซิลนะครับอยู่ที่หมู่สิบตำบลทุ่งหลวงโดยมีนางจำเนียนนามกระจายเป็นประธานกลุ่มและกลุ่มสุดท้ายครับคือกลุ่ม ผ้าท่อผ้าไหมบ้านตาหยวกหมู่ที่สิบตำบลทุ่งหลวงนะครับโดยมีนางเอียบนากระแสเป็นประธานกลุ่มซึ่งทางจังหวัดร้อยเอ็ดครับได้มอบลายผ้าพระราชทานลายดอกรักราชกัญญาเมื่อวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้กับกลุ่มท่อผ้านะครับ สร้างท่อผ้าในยี่สิบอำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวนสามร้อยสิบสองกลุ่มเพื่อให้สร้างท่อผ้าและกลุ่มท่อผ้าได้นำไปท่อโดยมีการเน้นครับให้ใส่สีธรรมชาติใส่วัสดุในท้องถิ่นซึ่งอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมผลิตผลงานเพื่อเข้าร่วมการประกวดลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญาตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีรารีรัตนราชกัญญาและผ้าผ้าท่อผ้าจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้แก่ชุมชนทั้งนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมีการกล่าวเพิ่มเติมว่าขอบคุณนะครับและก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกคนที่ได้ซอยการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยงานหัตถศิลป์หัตถกรรมไทยซึ่งเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านเครื่องนุ่งห่ม รวมไปถึงการซอยการสร้างความมั่นคงทางอาหารในครัวเรือนและชุมชนให้กับประเทศไทยและก็ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนำซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดครับยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการทอผ้าและภูมิปัญญาไทยอย่างต่อเนื่องโดยมีการบูรณาการภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนได้ซอยการลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยือนชาวบ้านและผู้ประกอบการทอผ้าในพื้นที่เพื่อเป็นทั้งผู้ให้กำลังใจและผู้ให้คำแนะนำและก็คอยรับฟังปัญหาและอุปสรรคเพื่อพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดให้ดียิ่งขึ้น และก็ขอเชิญชวนพี่น้องผู้ประกอบการทอผ้าในพื้นที่ได้มาเข้าร่วมโครงการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายดอกรักราชกัญญาเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนโดยได้มีการเปิดรับสมัครแล้วนะครับตั้งแต่มื้อนี้ไปจนฮอด สี่ สิงหาคมโดยรับสมัครอยู่ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหรือสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอเพื่อได้ช่วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนให้เป็นที่รู้จักและเป็นการเพิ่มมูลค่าของผลผลิตชุมชนของประเทศต่อไปนำครับ
ต้องบอกว่าผ้าไทยใส่ตอนใดก็สวยงามนะครับผมพร้อมทั้งผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับ